ดำเนินงานวันนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะงานกีฬาของเราค่ะได้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านนาหวายค่ะ แล้วก็ในตำบลเมืองนะของเราค่ะพี่หมูมีทั้งหมด 14 หมู่บ้านค่ะ
ใช่ครับ มีหมู่บ้านอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ บ้านแรกนะครับ บ้านเมืองนะครับ บ้านที่2นะครับ หมู่ที่ 2 บ้านแกน้อย หมู่ที่ 3 บ้านนาหวาย หมู่ที่ 4 บ้านโละป่าหาร หมู่ที่ 5 บ้านโป่งอ่าง หมู่ที่ 6 บ้านน้ำรู และหมู่ที่ 7 บ้านห้วยไส้ครับ
ค่ะ หมู่ที่ 8 บ้านจองคำค่ะ หมู่ที่ 9 บ้านชัยยาค่ะ หมู่ที่ 10 บ้านอรุโนไทยค่ะ หมู่ที่ 11 บ้านหนองแขม หมู่ที่ 12 บ้านหนองเขียว หมู่ที่ 13 บ้านเจอจันทร์และหมู่ที่ 14 บ้านใหม่สามัคคีค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะในแต่ละหมู่บ้านจะได้มาทำการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะ ในแต่ละประเภทค่ะที่ทางเทศบาลได้จัดกิจกรรมไว้ให้นะคะ แล้วก็เรามีสีประจำหมู่บ้านด้วยค่ะพี่หมูวันนี้นะคะ
ครับและบ้านเมืองนะนะครับ วันนี้ได้สีน้ำเงินนะครับ บ้านแกน้อยสีส้มนะครับ บ้านนาหวาย สีฟ้าขาว บ้านลกป่าหานะครับ บ้านสีเหลืองนะครับ บ้านโป่งอางสีชมพูขาว บ้านน้ำรูสีฟ้า บ้านห้วยไส้สีเทาครับ
ค่ะ บ้านอรุโนไทย
สัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 4 นายกเทศมนตรีตำบลเมืองนะได้กล่าวเปิดงาน และรับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านปลัดขอเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหลวงนะคะ ผู้ช่วยคุณครูโรงเรียนบ้านนาหวายพี่ๆตชดนะคะ ได้ให้เกียรติมาขึ้นมาบนเวทีนะคะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหลวงนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ
เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองนะ กระผมในนามของคณะกรรมการผู้จัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ภายใต้โครงการกีฬาประชาชนสัมพันธ์ ต้านยาเสพติดครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2567 ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองนะเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ตามโครงการกีฬาประชาชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2567 ในครั้งนี้ ในการจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติดในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันดังนี้ 1. เริงแจ่มใสและมีพลานามัยสมบูรณ์ ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดจำนวน 13 หมู่บ้าน ทั้งนี้มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน 2. กิจกรรมการ
เรียนคณะกรรมการจัดการแข่งขัน แขกผู้มีเกียรติ นักกีฬา ได้จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในตำบลเมืองนะได้ทำกิจกรรมร่วมกันในทางสร้างสรรค์ ท้าทายความสามารถของประชาชน พร้อมทั้งมุ่งร่วมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชน โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆภายใต้โครงการกีฬาประชาชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปลูกฝัง สร้างกระแสให้ประชาชนส่งเสริมรักสุขภาพของตนเอง ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ ขอให้นักกีฬาทุกท่านแข่งขันด้วยการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ผลการแข่งขันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักในการจัดการแข่งขัน ขอให้นักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันได้ระลึกอยู่เสมอว่า การเล่นกีฬาอยู่โดยถือคติที่ว่ารู้แพ้มีจิตใจสูงนะครับ สุดท้ายนี้กระผมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จงประสบความสำเร็จตั้งไว้ทุกประการ ขอให้เป็นกำลังใจในการให้กับคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมจงประสบแต่ความสำเร็จ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านภายใต้โครงการกีฬาประชาชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน นักกีฬาทั้งหมดขวาหันค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีนักกีฬาของเรานะคะได้เข้าสู่เต็นท์ของแต่ละหมู่บ้านแล้วนะคะ เราก็จะมีชุดการแสดงนะคะ
ใช่ครับ เป็นการแสดงของบ้านนาหวายเกาะนะครับ เป็นการแสดงเต้นปลาสโลนะครับ โดยได้รับการสนับสนุน
ประกวดกองเชียร์แล้วก็เต็นท์สวยงาม รวมทั้งหมด 50 คะแนนนะคะ ค่ะ การแต่งเต็นท์นะคะมีความสวยงาม 5 คะแนนค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งเต็นท์ 5 คะแนนค่ะ รูปแบบการเชียร์มีความสนุกสนาน 20 คะแนนค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีความพร้อมเพรียงกันในการเชียร์ 10 คะแนนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ การรักษาความสะอาดนะครับ เราให้ 10 คะแนนนะครับ ทั้งหมดเป็น 50 คะแนนนะครับ
ค่ะของแต่ละหมู่บ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก หมอกควันไฟป่า การต่อต้านยาเสพติด การคัดแยกขยะค่ะ
ครับผม ขอความอนุเคราะห์ผู้ชายเทศบาลนะครับ ช่วยเก็บป้ายแสดงตามหมู่บ้านกลางสนามด้วยนะครับ ขอความอนุเคราะห์จากผู้ชายเทศบาลทุกท่านเลยนะครับ ถ้าว่างก็ช่วยกันเก็บนะครับ
นักแสดงค่ะ หมู่บ้านนาหวายถ้าพร้อมแล้วเชิญที่หน้ากองอำนวยการค่ะ
ฮัลโหลครับ เชิญบ้านโลเลยนะครับ เชิญโป่งอางเลยนะครับเดี๋ยวต่อจากบ้านโลเลยนะครับ ได้ครับได้ครับ เชิญต่อไปเลยนะครับ โป่งอางเชิญเลยครับ วันนี้โป่งอางมาในชุดเสื้อสีชมพูนะครับ สวัสดีครับโอ้เจอครับดีแล้วครับดีแล้วครับ จะได้พูดคุยกันนะครับอาจารย์ แล้วครับน้ำรูนะครับ มาในคอนเซปต์ของชุดเสื้อสีฟ้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพนักงานทุกเทศบาลทุกท่านเลยนะครับ ที่มาช่วยกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับไฟสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะต่อเครื่องปั่นไฟนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการขาดตอนนะครับ ขอเรียนเชิญนาหวายเลยนะครับ ที่จะเต้นบาสโลปนะครับ เรียนเชิญตรงนี้เลยครับ มาเลยครับ ถ้าให้ดีกลางสนามนี่เลยก็ได้นะครับ
น้องใครเรียนนะ